เต็มเต็มครับเต็มเต็ม อุ๋งอิ๋งให้โชคเต็มเต็มสำหรับ FC ที่คอยติดตามน้อง ผู้ใดที่ชอบมัก เสี่ยงโชค ก็อาจจะ ถูกเต็มเต็มครับ ก่อนอื่นถ้าจะไปเว้ารายละเอียดกับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม เมื่อนี้มาพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้พูดถึงความเคลื่อนไหวของวงการหมอลำและวงสาวน้อยเพชรแพงและอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับ เขาจะพูดถึงเรื่องงานวันเกิดอีหลาอุ๋งอิ๋งคือเก่าคลิปนี้พี่น้องครับเพราะท่านได้ไปคลิปอื่น คลิปนี้จะพูดถึงงานวันเกิด เป็นหยังถึงพูดถึงงานวันเกิด เพราะว่า อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครบรอบ 19 ปีในวันที่ 13 กรกฎาคมพี่น้อง แล้วก็ 19 ปี น้องก็ได้มาลัยเต็มข้อพี่น้อง เกือบเกือบล้านสำหรับมาลัยอีหลาอุ๋งอิ๋ง แต่ สิ่งหนึ่งจะบอกพี่น้องให้ฟังก็คือ FC หลายๆคน FC หลายๆคนที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงละเลขลาวเลขไทย ต่างๆ พี่น้อง ได้เอาอายุน้องไปเสี่ยงโชคของฝั่งลาว 9119เต็มๆครับ ผมว่ามาลัยนี่ ฉันไล่กับอาญะคือเก่าพี่น้อง ฉันไล่กับอาญะคือเก่าสลับมาไล่ผมว่าจังสัน เพราะว่า อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานี่ใส่โชค ประเภทตัวเลขครับ ตัวเลข บางคนอาจจะ เสี่ยงโชคโดยถาการออกเลขใหญ่เลขไทย1991แต่เผอิญไปออกเลขลาว บ่แน่วันที่16หรือมื้ออื่นเฮานี่ก็ มีโอกาสออกครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งมาพร้อมกับเป็นเทพีโชคลาภอีหลีครับหลายๆเทื่อผมจะเห็นFC ให้ถูกหวย กับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาประจำ แล้วก็ เรื่องบนบานศาลกล่าวที่ ค่อยบนอีหลาไว้กะจะประสบผลสำเร็จเป็นประจำนี่คือ ฉายาเทพีแห่งโชคลาภอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ อันนี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้อง เชื่อไผเชื่อมัน เชื่อไผเชื่อมัน ความเชื่อแต่ละคนบ่คือกันเชื่อแล้วมีความสุขเชื่อได้ครับพี่น้อง ผมก็เลยเอาความ ปังความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเรื่องอายุน้อง ไปออกตรงเลขลาว FC กับไปถูกซื้อก็ถูกหลายคน เพราะเผยเฮกันทั้งประเทศที่เป็น FC อีหลาอุ๋งอิ๋งที่เป็น FC ที่สายเล่นสายมักอยู่แล้วแนวนี้ นี่ครับ ทำไม FC อีหล่าถึงฮักอีหล่าก็เพราะ FC ให้มาลัยมาแล้ว ของวันที่ 13 กรกฎามาแล้ว แล้วก็น้องคืนให้โดยการ 1991 บางคนก็ว่าเป็นหยังฉันคือบ่ซื้อ ฉันคือบ่ถืก และนี่แล้วแต่วาสนาครับพี่น้อง บางคนเขาเอาไปเก็บไปซื้อก็ถูก อุ๋งอิ๋งมาพร้อมกับมอบโชคให้ FC ตลอดเวลาตั้งแต่แอดติดตามมานี่ น้องจะเผยตัวเลขต่างๆ บางคนก็ว่าจับเอาไปซื้อแล้วบ่ออก อันนี้มันวาสนาครับ บางคนวาสนาบ่ถืกกัน หรือว่าวาสนาบ่มีบ่ได้ มันก็บ่ได้เด้อพี่น้อง มันจะได้คือกันบ่คือกัน คลิปนี้ก็เลยเอาความเคลื่อนไหวระหว่างวันเกิดอีหล่ามาฝากว่า อายุน้องออกหวยลาว ทำให้ FC เฮ เฮครับพี่น้อง FC อีหล่าเฮ แล้วก็ระหว่างแอดอัดอยู่นี่อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ 15 นี่ คายอ้อเปิดตัวรอบสื่อมวลชน แล้วก็วันที่ 17 กรกฎาคม เข้าโรงทุกโรงภาพยนตร์ ไปให้กำลังใจกันครับว่าผมหนังเรื่องนี้ม่วนอีหลีล่ะ ผมว่าจั่งใดก็สิได้ไปเบิ่งคือกันแหละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ บ้านนอกอาจสิบ่ม่วน บ้านนอกอาจสิเว้าบ่เข้มข้น หรือบ่ฮู้เรื่อง หรือจับใจความบ่ได้ก็ขออภัย บ้านนอกจะพยายามปรับปรุง ก็ขออภัย FC ทุกท่านครับผม ตั้งใจอยากเฮ็ดเพื่ออีหล่าอุ๋งอิ๋ง และตั้งใจอยากเฮ็ดเพื่อวงการหมอลำ ให้ฮู้ความเคลื่อนไหวเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ